สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมโจเอล ร็อกวูดจาก Gel Plus วันนี้ผมจะมาอธิบายความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ชนิดเม็ดกับเจลครับ เมื่อกล่าวถึงยารักษาโรคหรืออาหารเสริม ส่วนใหญ่จะนึกถึงแต่ยาชนิดเม็ดใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ถือได้ว่าเราใช้ยาเม็ดกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ว่าท่านจะไปที่ใด แทบทุกที่มักจะเจอแต่ยาเม็ดล่ะครับ แต่ปัญหาหลักของยาเม็ดคือกรรมวิธีการผลิตต้องใช้แรงดัน บีบอัดอย่างรุนแรงระดับ 5 ไปจนถึง 20 เมตริกตันเลยทีเดียวครับ อีกนัยหนึ่งก็เสมือนนำคุณค่าหรือสารอาหารต่างๆ มาบีบอัดเป็นก้อนเล็กๆนั่นเองครับ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ยากมาก จากงานวิจัยพบว่ายิ่งแก่ตัวลง การดูดซึมสารอาหารจากยาเม็ดก็จะด้อยประสิทธิภาพลงไปเรื่อยๆ ปัญหาต่อมาคือสารในวัตถุดิบที่ทำให้ยาเม็ดคงสภาพ จะไปขัดขวางการดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในเม็ดยาด้วยครับ ปัญหาอีกประการคือ การเปลี่ยนแปลงจากของแข็งเป็นของเหลวครับ กล่าวคือ หากไม่สามารถย่อยสลายยาเม็ดเป็นของเหลวได้ทันเวลาที่ร่างกายต้องการดูดซึมแล้วล่ะก็ ร่างกายก็จะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารในเม็ดยาไปโดยปริยายครับ สารอาหารแบบผงที่เป็นอีกทางเลือกที่มีวางขายอยู่ทั่วไป ปัญหาส่วนมากก็มีเหมือนแบบเม็ดเช่นกันครับ แต่เทคโนโลยีเจลนั้น สามารถขจัดปัญหาที่กล่าวมาได้หมดจดครับ โดยโพลีแซคคาไรด์จากธรรมชาติในเจล จะไม่ขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร พร้อมช่วยเสริมประสิทธิภาพการดูดซึมให้ด้วยครับ และการที่สารอาหารอยู่ในรูปแบบของเหลวอยู่แล้วนั้นทำให้ร่างกายพร้อมดูดซึม เวลาต้องการใช้ได้ตลอดเวลาด้วยครับ ท่านใดที่ยังไม่เชื่อที่ผมพูดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมขอยกตัวอย่างงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมินนิโซตาที่ทำร่วมกับเมโยคลินิกมาให้ฟังดังนี้ครับ ผลการวิจัยเผยแพร่ว่าร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารในรูปแบบเจลได้ดีถึง 350% เมื่อเทียบกับชนิดแคปซูลปกติครับ และอีกผลงานวิจัยในประเทศไทยก็แสดงถึงประสิทธิภาพการดูดซึมเฉลี่ยที่มากถึง 500% เทียบกับยาเม็ดทั่วไปด้วยครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เทคโนโลยีเจลเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ Gel Plus ให้สิ่งที่ดีกว่ากับทุกท่านแน่นอนครับ โอกาสมาถึงแล้วครับ ผมอยากให้ทุกๆท่านลองสัมผัส คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ Gel Plus ด้วยตัวท่านเองครับ